กลับมาสรุปบรรยากาศตลาดหุ้นไทยในวันอังคารที่ 14 ตุลาคมนะครับปิดตลาดเป็นที่เรียบร้อยสำหรับตลาดหุ้นไทยครับล่าสุดเซ็นเด็กไทยนะครับสามารถบวกขึ้นมาได้ประมาณ 4.43 จุดครับยืนอยู่ที่ระดับ 1,546.78 จุดนะครับส่วนเรื่องมูลค่าการซื้อขายครับปรับบวกเพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยครับตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 36,000 กว่าล้านบาทครับส่วน5อันดับหลักทรัพย์สำหรับการปรับตัวเพิ่มขึ้นวันนี้ราคาปิด F Smart หน้ากระดานนะครับปิดไปที่5บาท10 สตางค์ครับตามมาเป็นอันดับ 2 ที่ปตท.ยืนที่356 บาท True ปรับลดลงไป 10 สตางค์ยืน 11 บาท 30 สตางค์นะครับ KBank ราคาล่าสุดไม่มีการเปลี่ยนแปลงยืน224 บาทและ PTTEP ครับราคาล่าสุดยืน150 บาทไม่มีการเปลี่ยนแปลงเช่นเดียวกันครับฉะนั้นมุมมองของการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนในตลาดหุ้นไทยมีการปรับตัวบวกเพิ่มขึ้นเล็กน้อยครับ rebound ปรับตัวบวกเพิ่มขึ้นจากเมื่อวานไปกำหนดกลยุทธ์การลงทุนในช่วงที่เห็นสัญญาณการปรับตัวเพิ่มขึ้นแบบนี้อย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวไปพูดคุยพร้อมกันครับอยู่ในสายกับเราแล้วนะครับกรรมการผู้จัดการสายงาน QIQP บริษัทหลักทรัพย์ไอล่าครับคุณนิพนธ์สุวรรณประสิทธิ์ครับสวัสดีครับคุณนิพนธ์ครับ
ครับสวัสดีครับ
การ rebound ในรอบนี้สั้นๆเห็นสัญญาณทางเทคนิคมีการบ่งบอกในเรื่องของการปรับฐานหรือแม้แต่การปรับลดลงหรือ downside จะมีการปรับลดลงไปมากกว่านี้แล้วไหมครับ
ในสัญญาณเราบอกว่าลินยัน rebound ได้อยู่นะครับ
ครับ
แต่ก็เป็นสัญญาณที่ค่อนข้างที่จะอ่อนนะครับ
ครับ
กรอบก็อยู่ที่1555นะครับ ส่วนข้างล่างเนี่ยนะครับถ้าหลุด15 1539นะครับ
ครับ
539ก็จะเป็นทางลงนะแสดงว่าตลาดเนี่ยใน volume น้อยๆก็เรียกว่า sideway
ครับ
นะครับ นี่พอ sideway ถามมันจะไปทางไหนมันก็อยู่ที่ปัจจัยหรือข่าวสารที่จะมากระทบ
ครับ
แล้วตลาดก็รับ นะครับที่ลงมาทั้งหมดเนี่ยเป็นเรื่องของยุโรปถูกไหมครับ
ครับ
แล้วยุโรปก็ดูท่าทางก็คือยังไม่จบวันนี้ยุโรปค่อนข้างก้ำกึ่งนะครับว่าการ rebound ของเยอรมันจะ rebound ต่อเนื่องได้ในวันพรุ่งนี้ไหมนะครับ
ครับ
ในดาวโจนส์จะเป็นยังไงจะเห็นว่าทุกตลาดก็ยืนรอกันหมดเลยจริงๆดาวโจนส์อยู่ที่
ครับ
bottom แล้วนะลงมาเยอะมากแล้วพร้อมที่จะ rebound เหมือนกันนะฮะ
ครับ
มันตลาดก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ก็คือหลีกเลี่ยงหุ้นใหญ่ไปเล่นหุ้นเล็กนะครับ
ครับ
การเป็นสัดส่วนใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นตลาดก็บอกว่ามัน sideway sideway ก็บอกมันไปได้ทั้งสองข้างแหละนะครับ
ครับ
ขีดจำกัดข้างบนก็อยู่ที่สมมติถ้าผ่าน1555ไปก็1574ก็ไม่ได้ไปไกลนะครับ
ครับ
ส่วนข้างล่างถ้าจะลงไปก็ไปดูที่ low เดิมนะครับ1527ใช่ไหมครับ
ครับ
หรือที่ 1,500 ก็ไม่ได้มากมายอะไรนะครับจากตรงนี้50จุดก็ไม่ได้เยอะอะไรนะ
ครับ
สรุปว่ากรอบ sideway มันก็อยู่ที่ 1,600 กับ 1,500 นะครับ
ครับ
ส่วนสั้นๆก็อยู่ที่ 59นะฮะ 1,527 27 กับ1,174นะครับ
55อ๋อ 27 ครับ ครับ
สั้นไหมหน่อยก็อยู่ที่155กับ1539นะครับ
ครับ
ก็มีอยู่3กรอบนะที่มันจะ sideway ตรงไหนนะฮะ
อืม ครับก็จะเป็นลักษณะในช่วงของการแกว่งตัว sideway ไปก่อนนะครับในช่วงนี้
ใช่ ซึ่งลักษณะแบบนี้หุ้นบางตัวก็ยังเล่นกันได้อยู่ถูกไหมครับ
ครับ
เล่นไปแล้วก็ท้ายๆตลาดก็ไม่มั่นใจก็ขายทิ้งลงมาก็เล่นกันแค่วันหนึ่งอะไรเงี้ยก็จบไปพรุ่งนี้ก็ไม่รู้จะเล่นตอนไหนอีกนะฮะ
ครับ ครับ
แต่พักหนึ่งพอตลาดเช้าๆอันนิ่งๆผ่านไปครึ่งชั่วโมงชั่วโมงอ่ะไม่มีการลุกขึ้นแรงลงแรงแล้วนะครับ
ครับ
คือไม่วันนั้นไม่ลง 20-30 จุดละลงอย่างมากก็10 จุดนะก็มาละนะครับ
ครับ
ชวนกันมาแล้วตัวนู้นตัวนี้ก็เล่นกันไปแล้วก็จบไปอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
จนกว่าปัจจัยที่มากระทบมันจะจบนะอันนี้ก็เรียกการ correction คือการปรับฐานนะครับ
ครับ
ซึ่งเป็นธรรมชาตินะครับ
อืม
ตอนนี้มันลงไม่เยอะหรอกนะครับเพราะว่าตอนที่ขึ้นไปสูงสุดที่ 1,600 volume มันเยอะนะฮะ
ครับ
volume มันมากพอๆกับที่มันขึ้นมาที่ในรอบก่อนนะครับ
ครับ
ที่ทำจุดสูงสุดของรอบก่อนที่ 1,550 ในรอบก่อนนะครับ
ครับ
volume มันค่อนข้างเยอะนะฮะ volume แบบนี้มันไม่ได้สะท้อนถึงว่าหุ้นอาจจะลงแรงซึ่งผมก็พูดมาตลอดแล้วว่ามันไม่ลงแรงหรอกนะครับ
ครับ
แล้วก็สามารถที่ขึ้นไปทำ new high ได้เสมอนะครับ แต่คงไม่ใช่เดือนนี้นะครับคิดว่าจะเป็นสัก
อืม
เดือนหน้านะฮะหรือเดือนธันวาเลยนะครับ
ครับ ครับเดือนหน้าถึงเดือนธันวาเลยนะครับสำหรับการที่จะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้น
ใช่ใช่เราให้การปรับฐานเนี่ยประมาณ4 สัปดาห์ถึง6 สัปดาห์นะครับ
ครับ ก็ตั้งแต่ช่วงประมาณต้นเดือนตุลาคมเป็นต้นมานี่ก็เกือบๆ 2สัปดาห์แล้วนะครับ
ใช่ใช่ ใช่ ก็อีกนิดเดียวนะฮะ
อีกนิดเดียว
นิดเดียวก็อีก2 สัปดาห์หรืออีก 1 เดือนนะฮะไม่ได้มากอะไร
ครับ ครับ
อีก2 สัปดาห์ผมก็เห็นภาพแล้วนะครับว่าตกลงจะปรับฐานแค่4 สัปดาห์ไหม
ครับ
แล้วก็สัปดาห์ที่5ต้นเดือนพฤศจิกายนจะขึ้นเลยไหมนะครับก็จะบอกแล้ว
อืม ครับภาพใหญ่อย่างตลาดหุ้นทั่วโลกนี่ยังถือว่าต้องกังวลมากพอสมควรไหมครับคุณนิพนธ์ครับ
ของเขารอนะครับเนื่องจากว่าเรื่องของ ECB เนี่ย
ครับ
การประชุมคราวที่แล้วก็ไม่ได้มีอะไรนะฮะ
ครับ
มันก็ต้องรอการประชุมคราวหน้าใช่ไหมครับ
ครับ
ซึ่งมันก็คงใช้เวลาเป็นเดือนใช่ไหมครับคือต้นเดือนผมไม่ทราบว่าประชุมเมื่อไหร่นะฮะ
ครับ
แต่คงไม่มีเหตุรุนแรงอะไรหรือความรีบร้อนอะไรที่จะต้องมาเรียกประชุมด่วนอะไรเงี้ยนะครับ
ครับ
เพราะว่ายูโรก็รู้อยู่แล้วครับว่ามันแย่นะครับ
ครับ
มันแย่แล้วมันก็อยู่ในทางที่แย่แย่แบบคงที่แล้วนะฮะ
อืม
ทำนองนี้นะครับวันนี้ก็เกิดจากการประชุมคราวหน้านะครับถ้าเขาไม่ทำอะไรแล้วผลมันไปกระทบทำให้โลกเนี่ยมันเดือดร้อนกันทั่วนะครับ
ครับ
สุดท้ายก็จะต้องทำอะไรถูกไหมครับเพราะยูโรเนี่ยก็เป็นเขตเศรษฐกิจที่ใหญ่พอสมควรนะครับ
ครับ ครับ
ก็จะต้องมีการทำ QE หรือเปล่าเลยนะทำนองนี้ซึ่งก็ต้องรอถึงการประชุมคราวหน้าเพราะฉะนั้นตลาดมันก็จะรอข่าวอยู่แบบนี้นะฮะ
ครับแล้วถ้าเทียบ
จนถึงการประชุมคราวหน้านะครับ
ครับเทียบประเมินกับกลุ่มทิปกันบ้างครับสำหรับตลาดหุ้นไทยนี่ยังถือว่าน่าสนใจในระยะยาวไหมฮะ
ทิปก็จะเห็นว่ามีการปรับฐานในโดยที่ สลับกันไปนะครับ
ครับ
โดยที่ขณะที่กำลังลงแรงตามหลังเราดูนี้ก่อนนะครับก็คือว่าที่ปรับฐานมาก่อนเลยก็คือจาการ์ตานะครับ
ครับ
จาการ์ตาเนี่ยปรับฐานก่อนเราแล้วลงไปลึกลึก ถือว่าลงไปลึกกว่าเรานะฮะ
ครับ
เราก็เริ่มที่จบขึ้น A เนี่ยจะทำขึ้น B แล้วอันนี้มันง่ายนะครับนับค่อนข้างที่จะชัดนะครับ
อืม ครับ
ต่อไปก็เป็นฟิลิปปินส์เนี่ยตามหลังเรามานะครับ
ครับ
ฟิลิปปินส์นะครับ ฟิลิปปินส์ก็ยังลงมาขึ้น A เนี่ยยังไม่จบนะครับ
ครับ
หรือว่าอาจจะใกล้จบแล้วก็ได้อันนี้ก็ค่อนข้างที่จะชัดนะฮะ
ครับ
ก็เหลือเราเนี่ยนะครับเราก็คือเราไม่รู้ว่าเราจบขึ้น A หรือยังหรือจะขึ้นไปขึ้น B ไหมอะไรทำนองนี้นะครับ
ครับ ก็ยังอยู่ในที่ต้อง
เราอยู่ตรงกลางพอดีเลย
ครับ
นะครับแต่จาการ์ตาผมคิดว่าจะ rebound ละนะครับ
ครับ
ซึ่งเราก็ดูว่ามันก็ไม่ได้สาหัสสากรรจ์อะไรไม่ได้ลงเยอะอะไรนะครับทั้งสามตลาดนะครับ
ครับ
ก็คงอยู่ที่ การคาดการณ์เนี่ยนะครับก็ที่เราคาดกันไว้นะครับว่ามันคงลงไม่เยอะนะฮะ
ครับ
คงลงไม่เยอะ
ครับ
นะครับ
ขออนุญาตกลับครับ
ทิศทางเดียวกันทิปก็เป็นทิศทางเดียวกันนะครับกับเราเลยนะ
ได้ครับคุณนิพนธ์นะขออนุญาตดูตัวปตท.ครับที่วันนี้มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นสะท้อนในเรื่องของราคาน้ำมันโลกมีการปรับตัวลดลงด้วยไหมครับ
ปตท.ลงมันค่อนข้างเยอะนะครับจากที่ นะครับ
ก่อนหน้านี้นะครับ
ขึ้นไปสูงสุดที่378แล้วก็ลงมาที่352นะครับวันนี้ก็ไม่ทำหลุด352นะฮะ
ครับ ครับ ครับ
ก็ถือว่ายังอยู่ในช่วงของการปรับฐานอยู่นะครับโดยแนวรับสำคัญของปตท.ก็จะอยู่ที่348นะฮะ
ครับ
อยู่ที่348 indicator ก็บอกว่ายังลงต่อนะ
ยังลงต่อนะครับสำหรับปตท.
ยังลงต่อครับ
นะครับ
การ rebound ก็ได้ถึง361นะฮะ
ครับ
คุณนิชาจะเห็น361แล้วก็ลงต่อก็ได้นะครับโดยมีแนวรับสำคัญเลยก็คือที่339นะฮะ
ครับ ครับ
แถวนั้นนะครับ
339 นะครับ
ลงไปแถวนั้นก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรนะฮะ
ครับขอมุมมองกลุ่มครับ
แต่ถ้าไม่หลุด 348ก็จะดีมากนะครับ
ครับขอมุมมองกลุ่มแบงค์นิดนึงครับคุณนิพนธ์ครับ กับการประกาศใช่ครับ
แบงค์นะครับ
การประกาศไตรผลประกอบการไตรมาสที่ 3ครับ
แบงค์เนี่ยก็คือว่า ถือว่าเป็นตัวแทนของคล้ายๆกับเซ็นเลย
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในกลุ่มแบงค์เนี่ย ดูจากการคาดการณ์ของการประกาศกำไรไตรมาส 3ก็ไม่ได้ว่ามีการเติบโตอะไรดีเด่นอะไร
ครับ
นะครับโตแค่ 1% อะไรทำนองนี้นะฮะ
อืม
ก็ไม่ได้เด่นอะไรมากมายนะครับ
ครับ
ก็อยู่ในภาวะของการ sideway เหมือนกันนะครับทิศทางของแบงก์ก็จริงๆแล้ว
ครับ
น่าจะเป็นทิศทางที่ bottom ไปแล้ว
ครับ
นะครับแล้วก็กำลังที่จะค่อยๆ sideway ขึ้นไปที่จะเป็นเรียกว่าขึ้น B นะครับ
ครับ
แบงก์นั้นน่าจะ bottom ไปแล้วนะฮะ
ได้ครับขอบพระคุณมากนะครับคุณนิพนธ์ครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับเอาละครับการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนจากบริษัทหลักทรัพย์ไอร่านะครับแน่นอนว่ากรอบช่วงนี้ยังคงจับตาเรื่องของ ECB ที่จะเกิดขึ้นนะครับว่าความแน่นอนหรือความชัดเจนของเศรษฐกิจในฟากฝั่งของยุโรปจะเป็นอย่างไรบ้างสะท้อนออกมาต่อตลาดหุ้นไทยในช่วงนี้จะเป็นลักษณะ sideway เช่นเดียวกันครับฉะนั้นถ้ามองกรอบใหญ่ๆในช่วงนี้ที่เห็นการ rebound ขึ้นไปทดสอบด้านบนจะประมาณ 1,555 ครับหลุดลงมาอาจจะเจอประมาณ 1,539 ส่วนถ้ากรอบใหญ่กว้างๆที่มีการกำหนดไว้แน่นอนถ้าขึ้นไปสูงสุดๆจริงๆอาจจะเห็นประมาณ 1,600 แล้วก็ลงมาต่ำสุดล่างๆอยู่ที่ประมาณ 1,500 อันนี้เป็นกรอบค่อนข้างใหญ่พอสมควรนะครับส่วนตัวของปตท.ที่มีการปรับตัวขึ้นในวันนี้นะครับยังคงมองว่าการขึ้นไปทำจุดสูงสุดก่อนหน้านี้ประมาณ378 บาทราคาย่อลงมานะครับน่าจะอยู่แนวรับประมาณ348แล้วก็รอดูในเรื่องของแนวรับด้านล่างอีกหนึ่งครั้งประมาณ339ครับส่วนกลุ่มแบงก์จะเป็นลักษณะเดียวคล้ายๆกับตลาดหุ้นไทยในช่วงนี้จะเป็นลักษณะ sideway ก่อนไปครับนี่ก็เป็นการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนที่วันนี้เรานำมาฝากคุณผู้ชมกันนะครับวันนี้หมดเวลาสำหรับรายการ Stop Loss แล้วนะครับผมบัณฑิตประทุมตะและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ